ทีนี้กำหนดการก็เดี๋ยวจากนี้ไป จะได้ เชิญที่ คริสสมบัติซึ่งเป็น
บุหรี่ไฟฟ้าปัญหาที่กำลังแพร่ระบาดในสถานศึกษา และส่งผลต่ออนาคตของเยาวชนไทย
จากข้อมูลพบว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในระดับอาชีวศึกษา ซึ่งอาจนำไปสู่พฤติกรรมเสพติดและปัญหาสุขภาพในระยะยาว
เพื่อรับมือกับปัญหานี้ หน่วยจัดการสสส จังหวัดแพร่ จึงได้จัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายการแก้ไขปัญหาการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา
ภายในงานเราจะมีการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้า กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และแนวทางการป้องกันการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา
ส่วนแบตเตอรี่ส่วนอะไร ส่วนดูด ดูด ส่วนเกี่ยวกับการส่งผ่านขดลวด สามส่วนเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้การสื่อสารเชิงรุกและเทคนิคการผลิตสื่อเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและสร้างกระแสตระหนักรู้ในวงกว้าง
พวกเราขอเชิญชวนอาจารย์ นักเรียน ภาคีเครือข่ายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง ให้สถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า มาร่วมกันสร้างสังคมปลอดบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสุขภาพ
มาร่วมกันสร้าง สังคมปลอดบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสุขภาพ
และอนาคตที่ดีของเยาวชนไทย
และอนาคตที่ดีของเยาวชนไทย